สวัสดีครับ ผมซันจาก MC Mister Sunboy ครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเล่น slither.io ครับ นี่คือการเล่นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเนี่ย รู้แค่ว่า คือคือผมไปค้น อุ้ย คือผมไปค้นมาครับว่า slither.io มันต่างจาก agar.io ต่างมันยังไง ผมก็เลยไปค้น แล้วก็เจอว่าความแตกต่างของสองเกมนี้ก็คือ ถ้า agar.io เนี่ย ตัวใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ แต่สำหรับเกมนี้ ไม่ว่าจะใหญ่ใหญ่แล้วใหญ่ก็ดีจริงๆเหมือนกัน แต่ว่าถึงจะตัวใหญ่สุดก็สามารถโดนฆ่า <laughs> ด้วยตัวเล็กสุดได้เหมือนกัน นี่คือความแตกต่าง แต่ว่าผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเล่น agario ในลง YouTube ดีไหมนะ แต่ว่ามาคิดไปคิดมาก็ไม่เอาดีกว่า มันเก่าแล้ว คุณจะแกล้งอะไรผม อย่า ตายครับ <laughs> ง่ายมากเลยครับ โอ้ยเน็ต โอ้ยเซ็งเน็ตครับ โอ้เออ <laughs> มาเล่นใหม่กันครับ เห็นไหมครับไอสังเกตตัวเมื่อกี้มันตัวเล็กกว่าผมเองครับ แต่ว่ามันสามารถฆ่าผมตายได้เพราะเน็ตนะครับ มันไม่ได้ฆ่าผมนะครับ แต่เน็ตมันฆ่าเอง <laughs> เซ็งจังเลย agario เออ แต่ agario ผมเคยขึ้น leaderboard ด้วยนะครับ แต่ว่า slither นี้ผมเพิ่งเล่นมาใหม่ๆ ไม่รู้ จะสามารถขึ้นได้หรือไม่ครับ เจอเน็ตแบบนี้เข้าไป โอ้ ที่จริงอะไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับ ที่เจอเน็ตแบบไม่ค่อยโอเคอะอู้อู้โอ้โหไซเบอร์เริ่มตายได้ครับโอ้ยรอดอุ้ยอุ้ยเสียงภาคเยอะไปไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้เหนื่อยนะครับเนี่ยเล่นเล่นเกมนี้นะแบบแบบอะไรนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะคล้ายๆกับไอ้ agario คือไปคือเหมือนว่าหัวไปทิ่ม คือใครโดนทิ่มอ่ะ คนนั้นตาย แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลย ไปทิ่มใครอ่ะ คนนั้นตาย <laughs> คือคือคนที่ไปทิ่มเขาอ่ะ คนนั้นตาย ความแตกต่างก็คือตรงนี้แหละ ผมก็แบบเข้าใจผิดมาตั้งนานว่า นึกว่าแบบ เฮ้ย noob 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 อย่ามาแกล้งทำเป็น noob นะครับ เพราะว่าผม ผมจะ <laughs> อย่ามาแกล้งผมนะครับ noob เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรไปนะ ลืมแล้ว อุ้ย noob noob อย่ามา noob อย่ามา noob ใส่ผมก็ไม่ใช่ เขาเก่งอยู่นะครับ ไอ้ไอ้ noob นั่นอะ หน้าที่ของเราก็ไม่มีอะไรมากครับ กินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หลบ อุ้ยอยู่ไปยึดเอ้ยเอาไปเลยนั่นน่ะกิน อุ้ย เฮ้ยอย่ามาอย่ามา วนรอบฉัน no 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 อย่ามาวนรอบฉัน ฉันจะหนีแล้วอย่ามาวนรอบ โอ้ ชีวิต ดูซิว่าจะถึงพันได้ไหมครับ คะแนนนะครับ ความยาว อย่าค้างสิครับ ตอนนี้คะแนน สี่ร้อยแปดสิบเก้า แล้วครับ ดูซิว่าเราจะสามารถถึงพันได้หรือไม่ คือไอ้เกมเนี้ยแท็กติกมันไม่เหมือนกับ agario เลยเนี่ย แบบเหมือนกับ อู้ อู้ แซด เอส โอ อย่ามาล้อมผม ย่นล้อมโดนล้อมโดนล้อม <laughs> โดนล้อมภาษาอังกฤษนะครับโดนล้อม อู้จ้ะ <laughs> อย่ามาล้อมผมครับครับผมผมผมไม่ชอบครับ <laughs> ที่จะโดนล้อม เพราะว่าถ้าผมโดนล้อมในด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วแบบนี้นะครับ ผมว่าไม่รอดชัวร์เลยครับ ว้าว เฮ้ เน็ต อุบบบบบบอีกราว <laughs> อุจจาอุจจา อุจจา <laughs> โอ้ย ผมว่าครับ ผมเล่นแค่รอบนี้นะครับ แล้วก็จบดีกว่าครับ เพราะว่ามันเหนื่อยใจครับ มันไม่ใช่เหนื่อยกาย มันเหนื่อยใจ เน็ตเจอเน็ตอย่างนี้ <laughs> แล้วผมก็คงไม่เล่นมันอีกแล้ว <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับ ผมไม่เล่นอีก อุ้ย รอดมาได้ไงไม่รู้ เย่พันสองครับ โอ้ ว้าว พันสอง โอ้รอดอีกแล้ว รอดได้ไงไม่รู้ โอ้ คือผมไม่กล้าไปเข้าใกล้ตัวไหนเลยอ่ะแบบ แบบ เจอเน็ตแบบนี้ไม่กล้าเข้าใกล้ตัวไหนเลยแม้แต่ตัวเล็กกระจึงแบบนั้นนะครับผมก็ไม่กล้าเพราะว่าเราสามารถตายได้ทุกเมื่อจริงๆเจอเน็ตความเร็วแบบนี้เข้าไป อืม โอ้ตอนนี้อันดับอันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ครับจากห้าร้อยยี่สิบคน ปืบปืบปืบ ผมว่าครับอย่า ดูสิ ดูสิอย่าเน็ตเน็ตเน็ตฉัน ตายครับ <laughs> เรียบร้อยครับไอ้นั่นกินเข้าไปเกลี้ยงเลยครับก็สำหรับวันนี้ครับ slither dot io ผมก็คงไม่เล่นมันอีกแล้วครับเจอเน็ตแบบนี้เข้าไปจนกว่าผมจะไปต่างประเทศครับผมถึงจะเล่นอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้ยเจอ โอ้ แบบเหนื่อยใจเลยครับผมว่าเขาก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ